ซุปเปอร์เค ผมใช้แล้วมันเยี่ยมจริงๆ คุณลองหรือยังล่ะครับ
ซุปเปอร์เคผมใช้แล้วดีจริง
ผมเลือกซุปเปอร์เคครับ
ซุปเปอร์เคใช้แล้วดีจริงๆ
เราเลือกซุปเปอร์เค
ซุปเปอร์เคผมใช้แล้วเยี่ยม
ซุปเปอร์เคเป็นสมุนไพรบำรุงร่างกายสำหรับผู้ชาย มีส่วนผสมสำคัญที่ช่วยในการบำรุงร่างกาย อาทิเช่นโสมจีน กวาวเครือแดง ชงยัง ปาเก๊ก ยิ้มเยียงคัก อบเชย เป็นต้น สมุนไพรเหล่านี้เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย จะช่วยดูแลสุขภาพของท่านให้กระชุ่มกระชวยแข็งแรงอยู่เสมอ ซุปเปอร์เคเป็นสมุนไพรคุณภาพที่ปลอดภัย เลขทะเบียนยาที่ G669/54 ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และยังได้รับมาตรฐานออร์แกนิกไทยแลนด์หรือใบรับรองการผลิตพืชอินทรีย์ จึงทำให้เชื่อได้ว่าปลอดภัยและไม่มีผลข้างเคียงอย่างแน่นอน เพิ่มพลังความเป็นชายอย่างเต็มภาคภูมิด้วยซุปเปอร์เค
ยาซูเปอร์เคเนี่ยจะมีสมุนไพรหลักๆ ก็คือโสม แล้วก็กวาวเครือแดง สารสำคัญของกวาวเครือแดงเนี่ยจะเป็นฮอร์โมนที่เข้าไปช่วยบำรุงร่างกาย ช่วยลดคอเลสเตอรอลก็คือเรารู้กันมาตั้งนานแล้วว่าตั้งแต่จีนเกาหลีญี่ปุ่นก็จะใช้โสมกันมายาวนานตลอด หลักๆ ก็คือจะเป็นการบำรุงร่างกาย จะไปบำรุงพวกม้ามตับไตให้มีความสมบูรณ์พร้อม
ครับ
ทำให้ร่างกายเรามีพลังมากขึ้น
ก็อย่างที่บอกแล้วครับ พออายุมากขึ้นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายมันเริ่มถดถอยไป แต่ผมมารู้จักซุปเปอร์เคนี่แหละครับคือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็กลับปกติเหมือนเดิม เชื่อไหมล่ะครับ ไม่เชื่อลองดูสิครับซุปเปอร์เคครับ
ด้วยอายุที่มากขึ้นทำให้เรื่องอย่างว่าลดน้อยถอยลง เมื่อผมมาเจอซูเปอร์เคทำให้ผมเป็นหนุ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ
ด้วยอาชีพขับรถอย่างผม ปัญหาหลักของผมคือการพักผ่อนน้อยทำให้สุขภาพผมย่ำแย่ลงไปทำให้เรื่องอย่างว่าของผมย่ำแย่ลงไปด้วย จนผมมาได้มาเจอตัวนี้ซุปเปอร์เคทำให้ผมกลับมาเป็นโรนัลโดอีกครั้ง ทุกวันนี้ผมแฮตทริกครับ ยืนยันซุปเปอร์เค
ทุกเสียงต่างยอมรับในคุณภาพของผลิตภัณฑ์สมุนไพรซุปเปอร์เค สมุนไพรบำรุงร่างกายสำหรับผู้ชาย สนใจติดต่อสั่งซื้อโทร
0887565140 0887565141
ซุปเปอร์เคปกติ 1 กล่องราคา 800 บาท 3 กล่องราคา 2,400 บาท พิเศษเหลือเพียง 1,900 บาทเท่านั้น แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้สำหรับผู้ที่สั่งซื้อในตอนนี้ รับทันทีซุปเปอร์เค1แผง 4 แคปซูล มูลค่า 300 บาทฟรี โทรหาเราในตอนนี้ที่
0887565140 0887565141